ข้าวสวยๆครับ ภาพบรรยากาศตอนเย็น วันนี้ครับ มาชมข้าว ที่ทุ่งนา เป็นทุ่งนาของผมเองนะครับ ทิดนะพาลุยครับ ทิดนะพาลุยนี่ก็เป็นคนอุบลครับ อำเภอน้ำขุ่นครับ บ้านอีสานเศรษฐกิจ หมู่ 2ครับ ตำบลไพบูลย์ครับ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีครับเนี่ย มาถ่ายทำมาถ่ายข้าว เพื่อจะเอาไปลง YouTube ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ภาพบรรยากาศทุ่งนาอันสดใสตอนเย็นๆนะครับเนี่ย ทุ่งนาเขียวขจี ไม่รู้ว่าทางจังหวัดอื่นๆนะครับ น้ำท่วมหรือเปล่าครับ ตรงนี้เป็นนาใกล้บ้านครับ น้ำพอดีครับ ถ้าแล้งนี่ก็หญ้าข้าวไม่ขนาดนี้ครับ แต่ปีนี้ก็ฝนดีครับ ฝนดี แต่นาลุ่ม นาห้วยครับ น้ำท่วมตายหมดครับพี่น้อง เนี่ยครับบรรยากาศทุ่งนาอันแจ่มใส ฝนก็เป็นที่พึ่งของชาวนาชาวไร่ครับ เกษตรกร ตรงนี้เป็นที่นาของพี่สาวครับ มาดูข้าวของพี่สาวครับ 4 ไร่ครับ ก็สวยเหมือนกันครับ ฉีดยาหนอน หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยครับเนี่ย ครับบรรยากาศ ปีกายแล้งหนักมากครับ แถวนี้ ฝนไม่ตกเลย มาปีนี้ฝนเอื้ออำนวยให้ชาวเกษตรกร ชาวนา ได้มีกำลังใจครับ เนี่ยครับ ทุ่งนา ตรงนี้26ไร่ครับ แบ่งกันครับ พี่สาวได้4ไร่ ผม4ไร่ แล้วทุ่งถัดไปครับ เนี่ย ของน้าสาว ก็สวยเหมือนกันครับเนี่ย ทุ่งนา อันแจ่มใส ใคร ทุกข์ใครไม่สบายใจอะไร คิดอะไรไม่ออกครับ อย่าไปทำร้ายตัวเองครับพี่น้อง ไปเดิน ที่ไหนที่มันอากาศดีๆ แจ่มใสแจ่มใส สีเขียวๆ โดยเฉพาะคนกรุงเทพครับทำแต่งาน ยุ่ง ถ้าได้ไม่เห็นทุ่งนาอันสดใสเขียวขจี อย่างนี้ครับ เหมือนได้พักผ่อนความคิดพักผ่อนสมอง จิตใจสบายแจ่มใส งาน กลับไปทำงานก็ ทำงานดีขึ้นครับ ใครที่อยู่กรุงเทพทำงานครับ ก็โทร หาแม่บ้าง โทรหาครอบครัวบ้างนะครับ แม่ข้าวที่ทุ่งนาสวยหรือเปล่า อะไรหรือเปล่าครับ ให้พ่อแม่ถ่ายคลิป สั้นๆ ส่งไปให้เราดู ชีวิตครอบครัวของเราครับ ไม่ต้องอยากอายใครหรอกครับ ทุกคนต้องดิ้นรน สู้ ให้มันผ่านพ้นไป สักวันก็จะเป็นของเราครับ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่สบายขึ้นครับ มีชีวิตแจ่มใสครับ อย่าไปคิดทำร้ายตัวเองครับ ดูครับ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ของทิดนะพาลุย เดินข้ามความจนสู่ความรวยครับ สวัสดีครับ